ถ้าคุณออกกำลังกายจริงจัง สวรรค์จะประทานพรให้คุณหายจากนิสัยแย่ๆ 10 ข้อดังนี้ ข้อที่ 1 หวาดกลัวอนาคต ถ้าคุณไม่ออกกำลังกาย คุณก็จะมองเห็นอนาคตเป็นเรื่องอเนจอนาถนะครับ จะมองเห็นแต่ความแก่ ความป่วย แล้วก็จะมองหาลูกหลานเป็นที่พึ่ง แล้วก็กลัวว่าจะไม่มีลูกหลานให้พึ่ง แล้วก็กลัวว่าจะทำมาหากินอะไรไม่ได้ สุดท้ายคุณก็จะกลัวจินตนาการที่คุณสร้างขึ้นมาเองนะครับ คุณจะแก่ก่อนแก่ คุณจะตายก่อนตาย ก็เหมือนที่เขาบอกว่า คนกล้าตายครั้งเดียว คนขี้ขลาดตายหลายครั้งนั่นแหละครับ การออกกำลังกายจริงจังนะครับ จะเอาชนะความกลัวด้วยการสร้างความตระหนักรู้อยู่ 2 ประเด็นนะครับ ข้อ 1.1 เมื่อคุณออกกำลังกายด้วยความเหน็ดเหนื่อย คุณจะทรมาน แต่ความทรมานเป็นสิ่งที่ทำให้คนเราอยู่กับปัจจุบันได้ดีที่สุดนะครับ ข้อที่ 2 ถ้าคุณสามารถพัฒนาร่างกายให้แข็งแรง คนเราถ้ามีร่างกายแข็งแรงแล้วก็จะมีความรู้สึกว่าพร้อมรับมือ พร้อมต่อสู้กับอนาคตที่ไม่แน่นอนได้ จะสามารถเปลี่ยนการต่อสู้เป็นเรื่องความสนุกได้ครับ ข้อ 2 เอาสุขภาพไปแลกความสุข เคยได้ยินมุกตลกแบบว่า ไม่กินเหล้าเหรอ ไม่สูบบุหรี่เหรอ อ้าว แล้วเกิดมาทำไม ที่คิดกันอย่างนี้ก็เพราะว่ามันเป็น mindset โบราณที่ส่งต่อกันมาตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นนะครับ ประมาณว่าความสุขมันไม่ได้เกิดขึ้นมาเองเฉยๆได้ ความสุขมันเป็นเหมือนสินค้าหรือว่าอาหารอร่อยๆที่ต้องจ่ายเงินซื้อมา แล้วค่าเงินที่มันต้องจ่ายเพื่อความสุขอ่ะ มันก็คือสุขภาพนั่นเอง แต่จริงๆแล้วนะครับ ความสุขสามารถเกิดขึ้นได้โดยไม่ต้องเสียสุขภาพซะหน่อย อย่าได้ลืมนะครับว่าที่สุดแล้วอ่ะ ความรู้สึกที่ว่ามันเป็นความสุขอ่ะ มันมาจากไหน มันไม่ได้เป็นอะไรไปมากกว่าสารสื่อประสาทในสมองเรานะครับ มันก็แค่พวกโดปามีน เซโรโทนิน เอนโดรฟิน อะไรพวกเนี้ย วิธีที่ร่างกายของเราอ่ะจะหลั่งฮอร์โมนพวกนี้มี 2 วิธีนะครับ ก็คือข้อ 1 เสพสารเคมีกดประสาท หลอนประสาท ก็พวกสิ่งมึนเมาทั้งหลายนั่นแหละครับ พวกเหล้า หรือว่าพวกนิโคตินจากบุหรี่ ของพวกนี้จะไปทำปฏิกิริยากับสมองเรานะครับ ให้หลั่งสารสื่อประสาท หรือว่ากดประสาทในช่วงเวลาหนึ่งๆนะครับ พอหมดฤทธิ์ เราก็ต้องเสพมันอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นนะครับ เราจะเสพติดในที่สุด จนหลอนไปว่าของพวกนี้คือเครื่องมือสร้างความสุข ข้อที่ 2 นะครับ ทำให้ร่างกายหลั่งขึ้นมาเองโดยธรรมชาติด้วยการออกกำลังกายนั่นเองนะครับ ร่างกายของคนเราอ่ะ มันถดถอยตลอดเวลานะครับ เราต้องคอยกระตุ้นด้วยการออกแรง ร่างกายมันถึงจะหลั่งสารเคมีที่ทำให้เรามีความสุข แล้วก็รู้สึกสดใสครับ ข้อ 3 อยู่เพื่อกิน การได้กินของอร่อย มันก็คือความสุขใช่ไหมครับ แต่การไปยึดเอาความสุขจากการกินมาเป็นเป้าหมายชีวิตเลยอ่ะ มันค่อนข้างเป็นเรื่องทำลายสุขภาพนะครับ ถ้ากินจนถึงขั้นเสพติด ก็จะกลายเป็นว่าเราจะยอมเอาสุขภาพไปแลกกับการได้กินแล้วก็มีความสุข แต่จริงๆแล้วนะครับ การไปยึดติดว่าการกินอาหารคือความสุขเนี่ย ก็เพราะว่าคนเราอ่ะเวลาเครียดร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนที่มันกระตุ้นความหิวนะครับ เช่น คอร์ติซอล เป็นฮอร์โมนของความเครียดนะครับ แล้วก็เกรลิน ก็คือฮอร์โมนที่ทำให้รู้สึกหิวนะครับ พอเราเครียด แล้วเราก็หิว แล้วเราก็ได้กิน พอได้กินก็รู้สึกดีขึ้น จิตใต้สำนึกก็จะเกิดการเรียนรู้ซ้ำๆว่าการกินเป็นกิจกรรมที่ทำให้หายเครียด แล้วก็รู้สึกมีความสุข ดังนั้นนะครับ เมื่อเรากินเพื่อหาความสุขบ่อยๆเราก็จะเอาการกินนั้นมาเป็นเป้าหมายชีวิตในที่สุดนะครับ แต่ถ้าเราออกกำลังกายอย่างจริงจังล่ะ เราจะได้เรียนรู้ครับว่า นอกจากการกินแล้วมันก็ยังมีวิธีอื่นที่ทำให้หายเครียด แล้วก็มีความสุขได้เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆก็คงได้ยินกันบ่อยๆอยู่แล้วว่าการออกกำลังกายแล้วจะทำให้สมองหลั่งเอนโดรฟินที่เป็นฮอร์โมนแห่งความสุข แต่มันจะหลั่งก็ต่อเมื่อออกกำลังกายจริงจังนะครับ ข้อ 4 ผัดวันประกันพรุ่ง ผมเชื่อว่าการผัดวันประกันพรุ่งไม่ใช่ปัญหาชีวิตนะครับ ทุกๆคนมีเหตุผลเป็นของตัวเอง มันอาจเป็นเรื่องสำคัญจำเป็นก็ได้ เราต้องเคารพเหตุผลของกันและกันนะครับ ไม่ใช่ไปกล่าวหาว่าการผัดวันประกันพรุ่งเป็นนิสัยขี้เกียจไม่เอาถ่านเสมอไป แต่ถ้าบางครั้งจำเป็นต้องเอาชนะการผัดวันประกันพรุ่งจริงๆก็สามารถทำได้ด้วยความสามารถในการเอาชนะใจตัวเอง นั่นก็คือใช้วินัยนะครับ คนเราทุกคนถูกสอนถูกบังคับมาตลอดชีวิตใช่ไหมครับว่า ต้องมีวินัย ต้องมีวินัย แต่วินัยเนี่ยมันไม่ใช่การลุกขึ้นมาบังคับตัวเอง แล้วก็ทรมานตัวเองไปวันๆนะครับ วินัยมันต้องเริ่มจากการมีแรงจูงใจที่ดีๆ ที่เราอยากจะทำเป็นประจำก่อน แล้วการฝึกฝนให้ตัวเองมีวินัยไปเรื่อยๆเราก็จะเอาชนะใจตัวเองได้ในที่สุดครับ แล้วอะไรล่ะที่ฝึกให้เราเป็นคนมีวินัย มันก็คือการออกกำลังกายไงครับ เพราะการออกกำลังกายมีแรงจูงใจที่ดี แล้วก็ต้องทำซ้ำๆเป็นประจำ มันก็จะช่วยให้เรามีวินัย แล้วก็เอาชนะใจตัวเองได้ในที่สุดครับ ข้อ 5 ติดมือถือ ปัจจุบันนี้การติดมือถือถูกนิยามว่าเป็นโรคอย่างหนึ่งนะครับ เรียกว่า nomophobia ย่อมาจาก No Mobile Phone Phobia มันคือความรู้สึกที่วิตกกังวล ต้องใช้สมาร์ทโฟนตลอดเวลา ถ้าสมาร์ทโฟนอยู่ไกลตัว ก็จะรู้สึกเครียดหวาดกลัวว่าชีวิตมันจะไม่ปลอดภัยหรือว่าจะพลาดอะไรไปนะครับ เราต้องมีสมาร์ทโฟนติดตัวไว้ตลอดเวลาถึงจะเกิดความรู้สึกอุ่นใจ ต้องตรวจเช็คข้อความ ต้องตรวจเช็คแอปโซเชียลโน่นนั่นนี่ ต้องติดต่อสื่อสารกับคนนั้นคนนี้ตลอดเวลานะครับ สุดท้ายเราก็ถูกสมาร์ทโฟนดึงเวลาในชีวิตไปจนหมด ดังนั้นนะครับ เราจึงต้องฝึกการควบคุมตัวเองนะครับ ต้องฝึกการจัดสรรเวลาให้ได้ในแต่ละวันนะครับ มันต้องมีช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยที่หยุดใช้สมาร์ทโฟนบ้าง นั่นคือการวางแผนชีวิตแบ่งเวลาให้ไปกับการออกกำลังกายนะครับ ให้การออกกำลังกายเป็นเวลาที่เราหยุดใช้สมาร์ทโฟนครับ ผมเองนะครับ เวลาไปวิ่งก็เจอทุกครั้งนะครับ คนที่เดินไปดูสมาร์ทโฟนไป วิ่งไปหยุดดูสมาร์ทโฟนไป แต่นั่นน่ะเป็นคนที่ไม่จริงจังไงครับ แต่ถ้าเป็นคนที่วิ่งเก่งๆ วิ่งจริงจัง เขาสามารถวิ่งเป็นชั่วโมงได้โดยไม่ต้องดูมือถือนะครับ เพราะคนเราอ่ะ ไม่สามารถมีจิตใจจดจ่อกับอะไรได้พร้อมกัน2อย่างครับ ถ้าคุณจริงจังกับการออกกำลังกาย คุณก็จะลืมมือถือไปชั่วขณะเองครับ การออกกำลังกายอ่ะมันจึงเป็นการฝึกให้เราค่อยๆห่างจากมือถือไปบ้างครับ ข้อ 6 ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย การเอาเงินไปกินไปเที่ยว ซื้อของที่อยากได้ มันก็ทำให้เรารู้สึกมีความสุข แต่ถ้าเราหาความสุขแค่แบบนี้อย่างเดียว มันก็จะกลายเป็นการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ใครๆก็รู้ครับว่าการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเป็นสิ่งไม่ดี แต่คนเราก็มักจะอดใจไม่ไหวหรอก เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่ทำให้เราได้รับความพึงพอใจแบบง่ายๆ พึงพอใจในทันทีเลย จ่ายเงินปุ๊บได้ของมา พอใจมีความสุข มันช่วยให้เราลืมความกังวลแล้วก็ความเครียดในชีวิตประจำวันไปชั่วขณะนะครับ ที่จริงแล้วเราไม่จำเป็นต้องหาความสุขอะไรแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราเรียนรู้ที่จะหาความสุขในรูปแบบอื่นๆบ้างนะครับ ที่มันให้ความสุขแบบยืนยาว ยั่งยืนได้ นั่นคือการออกกำลังกายให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะครับ การออกกำลังกายช่วยให้เราคลายเครียด เมื่อเครียดน้อยลง ความรู้สึกที่อยากจะซื้อนั่นซื้อนี่ กินนั่นกินนี่เพื่อหาความสุข มันจะลดลงไปเองนะครับ เอาว่าของแบบนี้เนี่ย ถ้าพูดยังไงมันก็คงไม่เข้าใจนะครับ มันต้องลงมือทำ แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้นะครับ แล้วเราจะค้นพบว่า ความสุขที่เกิดจากข้างในจิตใจของตัวเองมันเกิดได้โดยที่ไม่ต้องเสียเงินซื้อนะครับ ข้อ 7 ขาดความมั่นใจในตัวเอง โดยรวมๆการขาดความมั่นใจในตัวเองมาจาก2สาเหตุนะครับ สาเหตุที่1 สิ่งแวดล้อม คือใช้ชีวิตในสังคมที่มีแต่คนไม่มั่นใจในตัวเองนะครับ อาจจะเป็นพ่อแม่ ผู้หลักผู้ใหญ่ เพื่อนฝูง คนที่ไม่มั่นใจจะถ่ายทอดความไม่มั่นใจของตัวเองให้คนอื่นนะครับ เขามักจะบอกว่าคุณทำอะไรไม่สำเร็จหรอก คุณมันโง่ คุณมันขี้เกียจ ที่เขาพูดมามันก็คือสิ่งที่เขาคิดว่าตัวเองเป็นแบบนั้นแหละ เพียงแต่ว่าเขาไม่อยากจะบอกกับตัวเอง เขาบอกกับตัวเองคนอื่นแทน ซึ่งมันต่างกับคนที่มั่นใจในตัวเองนะครับ ที่มักจะบอกกับทุกคนว่า ลองสิ ลุยเลย ล้มเหลวช่างมัน กลัวทำไม อะไรแบบเนี้ย ข้อที่2นะครับ ประสบการณ์ชีวิต คนเราจะเกิดความมั่นใจได้ก็ต่อเมื่อเราแข่งขันชนะบ่อยๆนะครับ เราทำอะไรสำเร็จบ่อยๆนะครับ ซึ่งมันเป็นลักษณะของคนที่พยายามเรียนรู้พัฒนาตัวเองถึงจะทำได้นะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเราใช้ชีวิตแบบง่ายๆ เอาแต่สบายเกินไป ไม่ยอมต่อสู้กับอะไรเลย มันก็ไม่มีความมั่นใจที่จะทำอะไรหรอกครับ การออกกำลังกายจริงจังมันก็สามารถสร้างความมั่นใจได้นะครับ เพราะว่าข้อที่1ได้เข้าไปอยู่ในสังคมของคนที่ออกกำลังกาย ซึ่งคนที่ออกกำลังกายจริงจังมานานร่างกายจิตใจมันจะแข็งแกร่งนะครับ เขาจะมีความมั่นใจในศักยภาพของตัวเองโดยธรรมชาตินะครับ เราแค่อยู่ใกล้ๆก็สามารถดูดซับความมั่นใจของเขาเอามาไว้ในตัวได้แล้วครับ ข้อ2นะครับ การออกกำลังกายจริงจังเราต้องฝึกฝนตัวเองตลอดเวลาเพื่อดันเพดานให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับ ต้องดันสมรรถภาพของตัวเองตลอดเวลานะครับ ถ้าเราผลักดันร่างกายให้แข็งแรงขึ้นตลอดเวลาในทุกๆครั้งนะครับ เราก็จะรู้สึกว่าเราเอาชนะตัวเองได้ คนเรานะครับ ถ้ารู้สึกว่าเอาชนะตัวเองได้ มันจะเกิดความคึกคะนองแล้วก็ความมั่นใจในตัวเองครับ ข้อ8 อิจฉาคนอื่น ความอิจฉามันเกิดจากเราใช้ชีวิตเหมือนคนอื่น คิดเหมือนคนอื่น มีเป้าหมายในชีวิตเหมือนคนอื่น แล้วเราก็พบว่า คนอื่นเขามีอะไรอะไรที่เราอยากได้มากกว่าเราเรามีไม่เหมือนเขา เราก็เลยรู้สึกอิจฉา แต่ถ้าเราออกกำลังกายจริงจังนะครับ เราต้องบริหารจัดการเวลาในชีวิตของเราเอง มันทำให้เราเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตที่แตกต่างกับคนอื่นโดยอัตโนมัตินะครับ การออกกำลังกายจริงจังมันทำให้เรามีเป้าหมายที่มันเกิดจากตัวตนของเราจริงๆ ไม่ใช่สิ่งที่ถูกปลูกฝังถูกสอนโดยสื่อโฆษณาอะไรต่างๆนะครับ เช่นอยากมีรูปร่างแบบไหน อยากไปวิ่งที่ไหน อยากไปปั่นจักรยานที่ไหน มันไม่ใช่เป้าหมายที่ถูกผู้ใหญ่ถูกครูบาอาจารย์สั่งสอนนะครับ แปลว่าที่ต้องมีบ้านมีรถก่อนอายุ 30 โน่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรามีเป้าหมายที่เป็นมาตรฐานของสังคมนะครับ เราก็จะอิจฉาคนที่มีมากกว่าเราเสมอครับ แต่ถ้าเรามีเป้าหมายที่ตัวเองสร้างขึ้นมาเอง เราจะไม่สนชีวิตของคนอื่นนะครับ เราจะโฟกัสที่ตัวของเราเอง ความอิจฉาก็จะหายไปครับ ข้อ 9 ไม่สู้งานหนัก การออกกำลังกายนะครับ ถ้าไม่ซีเรียส ไม่จริงจัง ก็เป็นกิจกรรมที่สนุกสนานดีนะครับ ช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลาย การออกกำลังกายเสร็จก็จะรู้สึกสดชื่น รู้สึกแจ่มใสไปตลอดทั้งวัน แต่คลิปนี้ผมไม่พูดถึงอะไรแบบนั้นนะครับ ผมพูดถึงการออกกำลังกายจริงจัง การออกกำลังกายจริงจังไม่ว่าจะเป็นการสร้างความแข็งแรงอย่างการยกเวท หรือว่าสร้างความทนทานอย่างการวิ่งปั่นจักรยาน ในหลายๆครั้งนะครับ ก็ต้องทนอยู่กับความเหน็ดเหนื่อยทรมาน ออกกำลังกายเสร็จก็ปวดเมื่อยไปทั้งตัว แล้วก็จะเจ็บกล้ามเนื้อไปอีกหลายวันนะครับ มันเหมือนเป็นเรื่องที่ไม่พึงประสงค์ใช่ไหม ใครมันจะอยากเจ็บปวดอยากทรมาน แต่มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนหลงใหลการออกกำลังกายจริงจังนะครับ เพราะมันช่วยย้ำเตือนเราว่า ความสุขสบายไม่เคยให้อะไรกับชีวิตเรานะครับ จิตใจของคนเรามันจะพัฒนาด้วยการต่อสู้กับความเจ็บปวดครับ การออกกำลังกายมันก็เหมือนการทำงานนั่นแหละครับ คนเราจะประสบความสำเร็จอะไรไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเจองานอะไรก็ท้อถอยถอดใจได้ง่ายๆ ถ้าเราอยากจะเป็นคนที่เจองานหนักไม่ท้อถอยถอดใจ สู้งานจนสำเร็จ การออกกำลังกายจริงจังที่ฝึกการต่อสู้กับจิตใจตัวเองเนี่ย มันก็จะช่วยได้มากครับ ข้อ 10 บ้างาน ต้องแยกแยะก่อนนะครับว่า ขยันทำงานกับบ้างานไม่เหมือนกันนะครับ การขยันทำงานเป็นเรื่องดี แต่การบ้างานเป็นความผิดปกติของจิตใจนะครับ ทำให้เราไม่มีความสุข เครียด บั่นทอนสุขภาพมากนะครับ แล้วก็จะอายุสั้นกว่าคนทั่วไปเสมอครับ การบ้างานก็คือการที่เราไม่สามารถหยุดคิดเรื่องงานได้ หรือว่ามี mindset ว่าต้องทำงานตลอดเวลาชีวิตถึงจะประสบความสำเร็จ แต่ว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการออกกำลังกายล่ะ ผมยกตัวอย่างให้ฟังอย่างนี้นะครับ ในการแข่งขันกีฬาแบบ endurance เช่นวิ่งมาราธอน แข่งปั่นจักรยานสัก 150-200 กิโลเมตร แข่งว่ายน้ำ 4 กิโลเมตร คนที่ชนะไม่ใช่คนที่แข็งแรงที่สุด ไม่ใช่คนที่มุ่งมั่นทุ่มเทที่สุด ไม่ใช่คนเหนื่อยที่สุด ไม่ใช่คนที่บ้าวิ่งที่สุด บ้าปั่นจักรยานที่สุดนะครับ แต่เป็นคนที่วางแผนตั้งแต่ก่อนแข่งแล้วว่า ต้องออกแรงประมาณไหน วิ่งปั่นด้วยความเร็วเท่าไหร่ ถึงจะมีกำลังเหลือพอที่จะเอาชนะคู่แข่งในกิโลเมตรสุดท้าย ไม่มีนักกีฬา endurance คนไหนโง่พอที่จะวิ่งปั่นจักรยานว่ายน้ำอย่างสุดกำลังในทุกกิโลเมตรนะครับ แบบนั้นไม่ถึงครึ่งทางมันก็หมดแรงแล้วครับ ประเด็นที่ผมจะบอกก็คือว่า แก่นแท้ของการออกกำลังกายแบบ endurance มันเป็นกีฬาที่สอนให้เรารู้จักบริหารจัดการพลังงานในตัวของเรานะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าร่างกายของเรามีพลังงานทั้งหมดเท่าไหร่ แล้วค่อยเอามาหารด้วยระยะทาง เราก็จะรู้ว่าในแต่กิโลเมตรเราต้องออกแรงประมาณไหน มันถึงจะเหลือแรงไปถึงเส้นชัยด้วยเวลาน้อยที่สุด เราต้องมีสติควบคุมความคิดตัวเองตลอดเวลานะครับ ไม่วู่วาม ไม่ผลีผลามออกแรงมากไป มันก็เหมือนการทำงานนะครับ ถ้าคุณบ้างาน ทำงานเกินกำลังทุกวัน คุณก็จะไม่เหลือแรงไปเอาชนะคู่แข่งในกิโลเมตรสุดท้ายนะครับ อันนี้คือ mindset ที่เราต้องฝึกจากการออกกำลังกายแบบ endurance ครับ